ที่จะมาแสดงเพื่อเป็นการต้อนรับนะคะท่านผู้มีเกียรติจากจังหวัดลำปางแล้วก็พี่น้องจากอำเภอใกล้เคียงนะคะที่มาร่วมงานโครงการเกษตรเคลื่อนนะคะให้กับคณะชุดฟ้อนจากกลุ่มแม่บ้านแม่วะด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านเกษตรกรท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะค่ะเราดูเวลาแล้วนะคะ
ครับได้ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับนะตอนนี้นะ
ช่วงนี้ ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะเกษตรกรลุกขึ้นยืนทุกท่านค่ะ
พร้อมกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ได้จัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเรื่องเกษตรในแต่ละด้านต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านเกษตรจังหวัดลำปางนะฮะท่าน นายอำเภอ เถินหน่วยที่มาบูรณาการร่วมกันนะครับถือว่ามาครั้งเดียวก็จะได้ประโยชน์ไปในหลายๆด้านในปัจจุบันที่นี่เองก็มีจุดเด่นหลายๆอย่างเช่นมีเรื่องของกลุ่มเรื่องของนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอร่วมทุกท่านนะครับเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระพุทธเกล้าเจ้าอยู่หัวณบัดนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ เพื่อนำไป ประกอบอาชีพนะคะเพื่อไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะคะ
รับพร้อมกันนะครับนะ ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
โอ้โห
โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะครับนะเป็นภาพประทับใจนะครับผม
วันนี้นับว่าเป็นเกียรติค่ะ เป็นเกียรติให้กับพี่น้องเกษตรกรของเป็นเป็นสมุนไพรที่รับประทานแล้วให้คุณประโยชน์นะคะในการบำรุงสุขภาพ
แต่ผักหวานนะฮะพอหมวยเป็นสวนใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ ที่บ้านแม่วะนะ
เนี่ย
เรื่องสหกรณ์นะครับสาขาเถินนะครับ จะได้มอบ เงินนะครับนะ สร้างห้องน้ำนะครับนะสร้างห้องน้ำนะครับจำนวนเงิน สองหมื่น บาทนะครับนะ
ค่ะขอเรียนเชิญ
ขอขอ ตามน้ำในเรื่องของการ
ถ่ายภาพตรงนี้พอดีเลยนะครับ
ค้นหาพืชนะครับดูแลที่ให้รีสอร์ทที่เข้ามาที่นี่เราก็จะเห็นชัดว่าที่ใดก็ตามถ้าอยู่ในเขตชลประทาน
โทษนะครับ พี่น้อง สำหรับในตำบลแม่วะครับผมขอบคุณครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่าราชการและก็แขกผู้เกียรตินะครับเยี่ยมชมความดีนะครับทำความดีถวายในหลวงนะครับนะอ่าน่าชื่นใจจริงๆเลยนะครับนะ
ทางธกสก็มีนะ
ที่เสียหายแบบโดยสิ้นเชิงก็จะมีเงินเยียวยาอีกส่วนหนึ่ง
กับธกสก็สนับสนุน นิทรรศการนะครับทางนี้เอานะอ่ะครับผมนะ
จังหวัดลำปางนะคะ วันนี้สำนักงานประมงมาให้ความรู้และคำลำปางนะคะ วันนี้มีนิทรรศการเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ พร้อมเอกสารเผยแพร่ต่างๆมากมายนะคะ
นะยากนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านผู้ว่านะครับได้ไปเดินเยี่ยมชม นะครับเจาะเลือดกับคุณหมอแล้วนะครับพบเลยว่ามีสารพิษสารพิษนะครับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำปาง ครับตอนนี้ นะครับที่ห้าเลยครับผมนะสวัสดีครับยกมือด้วยครับอ่าครับครับ
พืชทุกชนิด
กำลัง
ที่ขยายพันธุ์นี่คือ
เดินทางอยู่นะครับวันนี้ก็ประชาชนนะครับมาใช้บริการหลากหลายเลยนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปลูกด้วยเมล็ดมีสิทธิ์กลายพันธุ์หมด
อ๋อมีการ รับบริจาคนะครับ
อันนี้ที่เขียวๆมันคือท่อน้ำท่ออาหาร
โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรตินะครับของรัชกาลที่สิบนะครับอันนี้ท่านใดที่สนใจนะครับมาร่วมบริจาคได้เลยนะครับมหามงคลพระบรมราชานะครับนะ
นะครับ ท่อน้ำท่ออาหารสองอันเนี่ยต้องมาชนกัน เพื่อให้อาหารเนี่ยไปเลี้ยงยอดนี้ได้ นี่
มีการไถ่ชีวิต
นะ
ประชาสัมพันธ์นะครับให้ทางพ่อแม่พี่น้องนะ
อันเนี้ยยากไหม
มาร่วมบริจาคนะครับได้เลยนะครับชาวตำบลแม่ด้านเรา
ไปจากล่างขึ้นบน
นะได้เข้าถึงโอกาสดีครับผู้ว่าการจังหวัดลำปางครับก็ เยี่ยมครับ ทางทางที่ไม่ชื่ออะไรนะ เกษตรจังหวัดลำพูนเกษตรที่สูงนะครับ
เอาไปเปลี่ยนเองนะครับผมที่เราไม่สอนไปนะครับ
โอ้โหเอาครับโต้ ขาขึ้นเลยนะนะ